เช้านี้เรามี Campus Tour นะครับ ที่มหาวิทยาลัย เป็นทัวร์ที่เขาจะพาเราไปเดินรอบๆมหาลัย แล้วก็แนะนำให้เรารู้จักกับสถานที่นะฮะไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ข้ามถนนแบบ อุ้ยตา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 ยไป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 ก็คือจะเป็นทัวร์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เพื่อนจัดการจองให้นะฮะเดี๋ยวกำลังเดินจากที่พักไปที่มหาวิทยาลัยครับซึ่งก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะ อยู่แค่แบบ3บล็อกจากที่อยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับอีกประมาณ2บล็อกจะถึงละที่นี่เขาก็จะมีไฟจราจรสำหรับคนเดินถนนนะครับ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็พอเราเดินได้เขาก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะ ที่ไทยไม่มีนะฮะทำไมมันดูเหมือนฝนจะตกลมแรงมาก แต่บางทีไม่เขียวคนก็เดินนะอ่ะเดี๋ยวเรารอดีกว่า นี่ไฟเขียว อ้าว แดงแล้วเหรอแต่ไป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 ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆที่เรานัดพบกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนๆคนไทย ที่ได้ทุนรัฐบาลออสเตรเลียเหมือนกันครับ ก็จะเป็นทุนที่ชื่อว่าอะไรวะ ทุนที่ผมกับเพื่อนๆมานะครับ ก็จะชื่อทุน Australia for ASEAN Scholarship ก็เป็นทุนของรัฐบาลออสเตรเลียนะครับ คือปกติเนี่ยทุนรัฐบาลออสเตรเลียเขาจะมีชื่อทุนว่า Australia Awards ซึ่งเขาไม่ได้มีให้ประเทศไทยทุกปีนะครับแต่คราวนี้จาก Facebook ไม่ใช่ Facebook จาก Facebook Page ของ Australia Award ล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ 2025 เนี่ย จะเปิดรับสมัครใช่ไหม แล้วก็ในรายชื่อของ participating countries หรือประเทศที่เข้าร่วมนะครับ ก็มีประเทศไทยแล้วนะครับ วันนี้เราก็เอากล้อง Sony ZV อะไร ZV E10 มาด้วย เอามาฝึกใช้ถ่าย เพื่อนๆ แล้วก็ถ่าย นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพทีมงานทำให้หมด ตอนนี้มาอยู่ออสเตรเลียคนเดียวต้องทำเองนะครับ เดี๋ยวพอต้องใช้งานจริง ๆ จะถ่ายแล้วตั้งค่าไม่ดีแล้ว footage พังนะก็เลย เอามาฝึกซ้อมในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ากล้องที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ Osmo Pocket รุ่น น่าจะรุ่น 3 มั้งถ้าจำไม่ผิดก็คือรุ่นล่าสุดนะตอนนี้นะครับ 2025 ก็ ภาพก็เป็นอย่างที่เห็น อันนี้ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะเนี่ย เรา ก็กำลังเดินไปที่จุดรวมตัวกันตรงนี้นะครับ เราก็ กำลัง รอให้ทุกคนมา พร้อมเพรียงกันก่อนที่จะเริ่มทัวร์นะครับ ตอนนี้มีน้องๆเด็กๆนะฮะเยอะมากนะอาจจะต้องแบบระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวเราจะเดินด้านหลังแล้วเราก็จะถ่ายนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินแล้วนะครับเราพยายามจะไม่หันกล้องไปให้โดน ลูกทัวร์ท่านอื่นๆ เพราะว่าหลายท่านนะเมื่อกี้ก็ขออนุญาตแล้วรวมถึงขออนุญาต น้องไกด์นะครับเป็นนักเรียนจาก กัมพูชานะครับ เรียน politics and criminology ก็มันแปลว่าอะไรวะ
อาชญาวิทยาครับ
รัฐศาสตร์และอาชญาวิทยาใช่ไหมครับน้องเขาก็บอกว่าไม่ค่อยโอเคที่จะแบบ เข้ากล้องเราก็ต้องแบบอาจจะเอนมาตรงนี้นิดนึงแต่ว่าตอนนี้คือทุกคนเนี่ยอยู่ข้างหน้าแบบเต็มไปหมดนะฮะ และที่แรกที่เรากำลังจะเดินทางไปดูนะครับ ก็เรียกว่า Stop One นะครับ Stop One คืออะไรนะครับ Stop One จริงๆ ตรงนี้ผมก็เคยมาแล้วประมาณ2-3รอบนะครับ Stop One ก็คือ เป็นเหมือนสถานที่ให้บริการรับคำปรึกษาต่างๆ ให้กับ นักศึกษาของ University of Melbourne นะครับ เรื่องของการ ลงทะเบียนเรียนต่างๆอะไรประมาณนี้นี่ก็คือ ทางเข้าทางหนึ่งของเขา แล้วเดี๋ยวเรา กำลังเดินตาม เรียกว่าอะไรเดินตามทัวร์กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปของเราไปนะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของเรา คือประตูทางเข้าใหญ่ ที่มีคำว่า welcome นะฮะ เป็นภาษา ภาษา Aboriginal นะครับ อ่านว่าไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ Wominjeka ก็เป็น คำศัพท์ที่แปลว่า welcome นะครับ จริงๆ ภาษาของ ชาว indigenous หรือว่าชาว Aboriginal เนี่ย มีเยอะมากนะครับ แต่ว่า คำนี้เป็นหนึ่งคำที่ สำหรับหลายๆ ภาษาย่อยเนี่ย ใช้เหมือนกัน ใช้เหมือนกัน เป็นคำศัพท์ที่ ใช้คำเดียวกันเลยนะฮะ
Because 90% of our students here speak at least one of these languages at home. I speak English and they are. Yeah. Yeah. And over there, the building, the medical schools as well. The full name Faculty of
เขาบอกว่าฟากนี้เป็นคณะแพทย์
If you are a student, you might get like
นะครับ ของที่มหาวิทยาลัยครับ
one of these buildings. So that's it.
ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับ จะเป็น สถานีที่กำลังจะเปิดใหม่ เป็นสถานีรถไฟที่กำลังจะเปิดใหม่ที่จะมาจอดที่มหาวิทยาลัยโดยตรงนะครับ ตอนนี้ถ้าใครจะมาที่มหาวิทยาลัยแล้วนั่งรถไฟมา จะต้องไปลงที่สถานีอื่นก่อนแล้วถึงจะมาที่นี้ได้ แต่ว่าต่อไปจะสามารถมาลงที่มหาลัยได้เลย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็เจ้าตึกตรงนี้นะครับ ที่มีป้าย Welcome นะครับ เมื่อก่อนก็เป็น ตึกที่มีการเรียนการสอนวิชาของคณะอักษรศาสตร์ด้วยนะ นี่ ที่ออสเตรเลียนะครับเขาให้ความสำคัญกับการ acknowledge หรือว่า ให้เกียรติหรือว่ารับรู้ การ มีอยู่ของ ชาว indigenous หรือว่าชาว Aboriginal นะครับ ว่าเป็นเจ้าของ พื้นที่ตรงนี้ก่อนที่ จะมีการตั้งรกรากของคนขาวเนาะก็จะมีธง ดำแดง เหลืองนะฮะ เป็นการ recognize นะครับ กลุ่มคนที่เขาเรียกว่า First Nations นะครับ ก็คือคนที่อยู่ที่นี่มาก่อนที่จะมีการตั้งรกรากนั่นเอง กลุ่มของเรา ก็กำลัง เดินไปที่ ตึกข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เป็น ตึก เก่านะฮะ ตึกนี้นะครับเรียกว่า Old Court นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวมาดู layout กัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่าข้างในเป็นยังไง ก็จะให้ บรรยากาศเหมือนใน Harry Potter
We just didn't like the forward Roman, so we just made it instead of like B I
คือของคณะหรือว่าอันนี้คือของมหาลัยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ และนี่ก็คือห้องสมุดนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นของคณะหรือมหาลัย แต่เขามีป้ายบอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราขออ่านแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟัง ห้องสมุดตึกนี้ก็จะเป็นห้องสมุดของมหาวิทยาลัยนะครับ มีหนังสือหลากหลายสาขาทั้งArts Humanities แล้วก็อะไรนะ Social Sciences ก็คือเป็นศิลปะมนุษยศาสตร์แล้วก็สังคมศาสตร์นะครับ เมื่อกี้ที่เจมส์ถามใช่ไหม <laughs> ไปอ่านมา นี่ก็เป็นตึกนะครับ เป็นตึกของเขาแล้วก็มีหลายชั้นนะครับ มีลิฟต์ข้างในด้วย แล้วก็ ลองยืมหนังสือมาแล้วก็คือใช้ student card ใช้บัตรนักเรียนในการยืมหนังสือนั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นตึกที่เรียกว่า O Arts นะครับ หรืออักษรศาสตร์เก่า ถ้าเป็นที่จุฬาก็จะเป็นตึกเทวาลัยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร Art West ก็จะเป็นตึกใหม่ของคณะอักษรศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นที่จุฬาเรียกว่าอะไรวะ ตึกมหาจักรีหรือเปล่า นะครับ ก็จะอยู่ติดกันเลยนี่
หอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยก็อยู่ที่คณะอักษรด้วยนะครับ
เมื่อกี้น้องไกด์บอกว่า
So if you want to major in politics,
ตึกนี้บางทีเขา ก็เรียกว่า
economics is also in arts as well,
New Arts นะครับ
anthropology, criminology, creative writing, so everything related to like writing.
ก็คือ อักษรศาสตร์ใหม่ เรียกแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Art West
Yup, over there's gonna be your building.
นะครับ
You're gonna spend lots of your time here.
ผมก็น่าจะต้องเรียน ที่ตึกนี้นะ
And like the first floor, they have like a piano where you can just like go there and play.
ครับ เพราะว่า Development Studies ที่ผมเรียน ที่ Unimelb ก็อยู่ในคณะอักษรศาสตร์นะครับ
I find it really annoying, but
ที่ Unimelb นะครับ คุณไกด์เขาก็บอกว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า breath subject breath subject แปลตรงๆก็คือวิชาลมหายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเทียบกับที่จุฬามันก็คือวิชา Gen Ed อ่ะ เหมือนแบบเป็นวิชานอกคณะที่แบบบังคับให้เรียน ซึ่งที่นี่เขาเพิ่งบังคับให้ นิสิต เรียนนะครับใน part ของการเรียนจบปริญญาตรี แต่ถ้าเป็นอย่างปโทเหมือนอย่างผมเนี่ยไม่ต้องเรียน Red Subject ไม่ต้องเรียน Gen 1 หรือว่าเป็นวิชานอกคณะ
So
ตรงนี้คือตึกบาเบลนะครับ เป็นตึกที่ คณาจารย์คณะอักษรศาสตร์ในทางสายภาษาศาสตร์ก็จะ ทำงานกันอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตึก Bioscience นะครับ ก็จะเป็นทางที่เราเดินทะลุมา อันนี้ก็คือ ตึกข้างนอกนะฮะ ตึก Bioscience Do you enjoy the tour?
Very pretty much enjoy the tour with you guys.
ชอบอย่างหนึ่ง ก็คือว่าอากาศเนี่ยมันเย็นใช่ไหมฮะ แล้วพอเราเดินอะ เดินนานๆอะมันจะไม่เหมือนในเมืองไทย เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยพออากาศมันเย็นมันก็จะเดินได้เรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ชอบ Hey, do you enjoy the tour?
Extremely. How about you?
It's quite an informative
Yes, certainly.
tour.
And it will help us in our coming days because it's just our IAP is being started, and because of a lot of tutorial and coursework and group work, we didn't get much chance to explore. But through this tour, it's going to help us to map out.
Let me translate this to my
Please.
audience. เพื่อนเขาก็บอกว่าช่วงนี้เราเริ่มเรียนกันแล้ว แล้วมันก็ไม่ค่อยมีเวลามาเดินทัวร์ใช่ไหมก็อันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้แบบมา explore มาเดินดูแคมปัสของเรานะครับ ประมาณ อันนี้เป็นตึกเก่าในสวนพฤกษศาสตร์ของที่มหาวิทยาลัยนะครับ เขาก็จะมีต้นไม้ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางนี้อ่ะเดาว่าน่าจะเป็นเรือนกระจก เห็นไหมเดี๋ยวซูมนะ นี่ข้างหลังเห็นปะ น่าจะเป็นเรือนกระจกนะครับ มีการ ปรับปรุงอะไรอยู่กันข้างบนนะฮะ รอบๆสวนตรงนี้ก็จะมีแบบเป็น ที่นั่ง โอ้โห เสียงเจาะเข้าไหมเนี่ย น่าจะเข้าแหละแต่ไม่เป็นไรนะฮะก็จะเป็นแบบ ที่ให้แบบว่านั่งชิลได้ มีแบบว่ามานั่งมีโต๊ะเก้าอี้ให้นะครับ ก็จะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเดิน ข้างในตึกบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นใต้ตึกแล้วก็จะมี ที่นั่งสำหรับให้นักศึกษามา อ่านหนังสือนะ ก็จะมี ทีวีตรงนี้โชว์รูปของมหาลัย บรรยายทำไมเนี่ย เพื่อนๆเขาก็ถ่ายรูปกันนะฮะ เพื่อนคนนี้เขาเล่นบัลเล่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ Dog Head อ้าวทัวร์เขาไปไหนกันหมดละเดี๋ยวนะตามเพื่อนกัน Guys, please wait for me. <laughs> เขารีบไป
ได้ครับ
เป็นการ vlog แบบทุลักทุเลเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ document ชีวิตประจำวันเท่าไหร่ นะครับส่วนมากเราจะมีแบบ
อ่า
ส่วนมากเราจะแบบว่าตั้งกล้องแล้วเราก็จะแบบ สอนจริงจังใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคือ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ <laughs> ฝึกฝนการ vlog ไปด้วยนะครับก็
โอเค
ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยครับเผื่อดูเราเวียนหัวนะฮะ เพราะว่าอาจจะมีการส่ายกล้องไปมา
คลิปเก่าๆป่ะที่แบบอันนี้คือที่อัดไว้ล่วงหน้านานแล้วป่ะ
ที่ลงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ที่ลงทุกวันเนี้ยเออ
ใช่
พอยังเป็นแบบพี่แคนเรื่องอะไรพออันนั้นอยู่เลย
เป็นคลิปเก่าที่ทำไว้ล่วงหน้า
อ่า
เพื่อนสงสัยว่า
แล้วมีคลิปที่แบบเซตสำหรับแบบที่ตั้งเซตอะไรทุกอย่างไฟเฟยของที่นี่ที่แบบ
ยังครับ
อ่า
ยังไม่มีเพื่อนสงสัยว่ามาที่นี่
เออ
แบบว่า ยุ่งมากยัง ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปแล้วลงคลิปได้ยังไงก็เป็นเพราะว่าเรา
ใช่
ถ่ายล่วงหน้ามาจากที่กรุงเทพตั้งแต่เดือนธันวานะครับก็เลยมีคลิปลงหน้าเพจทุกวันนะครับ
เออ สงสัยว่าคุณตุลคลิปขนาด
ตุนคลิปประมาณ50คลิป
โอเค
ตั้งแต่เดือนธันวาก็น่าจะได้ประมาณเดือนกว่า
อืมอืม
แต่ถ้ากุมภานี้อาจจะต้องเริ่มสต็อกแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยต้องมา
ต้องเริ่มแล้ว
vlog ไงเพราะว่าไม่มีคลิปแล้วนะฮะ
It's impossible now in Bangkok
แดดเริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้ว
with the PM 2.5 190.
You are following us?
เหมือนคุณไกด์เขาจะพาเราไปดูที่พักนะฮะ accommodation นะก็แปลว่าที่พักนั่นเองนะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะหิวน้ำ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีที่นี่เขาจะมีเหมือนแบบ
Borrow นะ not
เป็นที่กดน้ำดื่มข้างทางนะเดี๋ยวเรา
borrow
ไปหาดูว่ามีหรือเปล่า จะเก๊กหล่อเพื่อ ไหวไหมครับ เพื่อนเราเจ็บขานะฮะต้องคอยเช็ค ข้างหลังตรงนี้นะครับคือ Trinity College เป็นวิทยาลัยข้างใน ของมหาลัยอีกทีหนึ่ง College ที่นี่ระบบจะไม่เหมือนที่อังกฤษ ถ้าเราสมัครเรียนที่มหาลัยสมัครผ่าน college ใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ college นั้นแล้ว เราก็จะได้เรียนที่นั่นด้วย หมายถึงว่าเรียนที่มหาลัยนั้นด้วย แต่ว่าถ้าเป็นที่ Unimelb ที่ออสเตรเลียนะครับ เราสมัครมหาวิทยาลัยก่อน แล้วค่อยสมัคร residential college ทีหลัง ก็คือเป็น college ที่เราจะต้องมาอยู่มากินมาพักนะครับ แต่ทำไมถึงสมัครทีหลัง คือเขาไม่ได้บังคับว่าเราต้องอยู่ college เหมือนอย่างพวกมหาลัยในอังกฤษเนาะ เราสามารถที่จะอยู่หอนอกได้ เราสามารถที่จะเช่าที่พักเองข้างนอกได้นะครับ ซึ่งแล้วแต่ความถนัดเลย คาเฟ่ลับที่ไม่มีใน Google Map นะครับ ตรง Trinity College นะครับ ซึ่งอยู่ถัดจากมันคือสนามอะไรครับเจมส์สนามวิ่งหรืออะไรสักอย่างเนาะ ก็คือข้างฟิตเนสใช่ไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ เพื่อนบอกว่าไม่มีใน Google Map แต่ดูดีมาก แต่ไว้เรามาลองกันเนาะ Well, I think from now on they are introducing us to
Okay. Yeah.
all the residential colleges of the University of Melbourne.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah. I know we know the place. This is the Teen Alley.
ด้านขวา
I can recognize the place.
ก็จะ เป็น
This is the gym. This is the Teen Alley.
ฟาก
Through this way.
ลานจอดรถนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นยิมนะครับ เป็นยิมของมหาลัย ซึ่งถ้าเรียนที่นี่ไม่ได้ฟรีนะฮะ แต่ว่าจะได้ rate พิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ
Get the access.
ก็
Seriously?
คนภายนอกก็มาใช้ได้
When a student becomes
มาเป็นสมาชิกที่นี่ได้นะครับ
admitted to a university, he or she is by default member of.
แต่สมมุติว่าถ้าเราเรียนที่นี่แล้วเราไม่อยากเสียตังค์สมัครค่าสมาชิก เขาก็จะมีเหมือนเป็นคลาสเฉพาะที่นักศึกษาสามารถเข้าไปออกกำลังกายได้นะครับ แต่ว่าก็จะต้องเป็นตามเวลาที่เขากำหนดเท่านั้น
Over there, my residence.
I think they open for free as well, but at
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระว่ายน้ำของที่ยิมนะครับ อยู่ในยิมเลย เป็นสระในร่มนะฮะ ตามคณะทัวร์ไม่ทันแล้วนะครับ มัวแต่อัดคอนเทนต์นะฮะ เดินตามหลังมา
So the human residents are
อุ้ยสวยนะ สวย สวยข้างหน้าสวยมาก
by default
เดี๋ยวไปดูกัน
member of gym and swimming pool.
So we have three options generally for the accommodation. The first one that will be residential college. As you can see around the oval, the cricket oval,
รอบๆสนาม
around the cricket oval.
กีฬาตรงนี้นะครับ ก็จะรายล้อมไปด้วย residential colleges หรือว่าวิทยาลัย
You have to do your own.
หอในนะครับ
Like houses in Harry Potter.
You guys will have like dinner together or like a big dining table.
ใครอยู่ residential college นะครับ เขาก็จะมีข้าวให้กิน 3 มื้อเลย ก็รวมอยู่ในค่าที่พักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาเรียนแล้วต้องกินข้าวก็ต้องกลับมากินข้าวที่ college
But 70% of our
ที่ตัวเองอยู่
Melbourne Zoo is a really great accommodation as well. But my tip
เดี๋ยวทีมงานเอาดนตรีใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าก็หนาวๆนะฮะ ตอนนี้ชักร้อนแล้วนะฮะ แดดออกแล้ว ปกติเนี่ยผมจะไม่ใส่หมวกนะ ถ้าอยู่ที่ไทย แต่เนื่องจากว่าที่นี่นะครับ UV จะค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าไม่ใส่หมวกก็อาจจะแบบรู้สึกไม่สบายได้ แล้วก็จะแบบมีอาการแบบแสบหน้านะ ข้างขวาไม่ใช่ข้างซ้าย <laughs> ข้างซ้ายตรงนี้เขาก็เป็นการ ปรับปรุง มหาลัยนะครับเขาก็จะเอา อะไรแบบนี้มากั้นนะฮะ So you live in a residential college
Yeah.
and you have three meals at your college.
Yeah.
Wow, that means that you have to go back to the college
Yeah, during the dining time.
for lunch. I've heard that if you can't make it,
Huh.
to have lunch
Huh.
at the college, you can have something with you in the morning, like you pick up your lunch and then you have it.
Well, there is an options like, if the class schedule conflicts with the dining time, so I can apply earlier for a early or late meal. Okay, so as per my application, they will prepare some perhaps packed lunch or packed dinner, something like that, so that I can pick it.
And you pick it in the morning?
Yeah, that's it.
Sure. เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนนะฮะ ตึกสวย
But they barely hit
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาถ่ายต่อ
ว่าเดี๋ยว
อันนี้ก็คือรูปที่ถ่ายให้เพื่อนนะฮะ เมื่อกี้
Yeah, that's it for
ตอนบ่ายเราจะทำอะไรกันนะฮะ
ไม่ได้ว่าผมมีมาเดี๋ยวไปกินข้าวที่หอใช่ไหมผมก็จะไปกินข้าวที่บ้านแต่เดี๋ยวเราจะออกมาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
ได้ Department of Chemistry ตึกคณะ เคมีนะครับ แล้วก็ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นฟากที่เราเห็น Old Quad นะครับ ที่เราไปกันเมื่อตอนเช้า นี่เลยก็คือตึกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นที่เดิมที่เรามาตอนแรกนะ น่าจะใกล้จบทัวร์แล้วมั้ง
ใช่ครับ
อันนี้ก็เก๋มากนะครับ คือตึกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฟังเราหมดแต่ถ่ายรูป
คณะดีไซน์
คณะดีไซน์ขอบคุณมากครับเจม่ส์
ใช
คณะดีไซน์ก็จะแบบเก๋ไก๋นะครับ
สายสถาปัตย์สายออกแบบแอนิเมชัน
เหมือนมอกรุงเทพเลยเนาะลักษณะ
ประมาณนั้นเป็นนิเทศบวกกับแฟชั่นดีไซน์
อันนี้ก็เทียบทุกอย่างที่อยู่ในประเทศไทย
ใช่ relate กับที่ไทยในวงเล็บจุฬา
เออ ไม่อันนี้มากรุงเทพไงเหมือนมอกรุงเทพเหมือนตึกเพชร
เอามอกรุงใช่ใช่ใช่มีความเดินเดินมีความ
ใช่ไหม
modern เหมือนมอกรุงเทพใช่
ตึกนี้เป็นคณะธรณีวิทยาเก่านะ ครับ Old
Here or here, anywhere.
Geology Building
But come, let's have a group picture.
เพื่อนเรียกไปถ่ายรูปแล้วนะฮะ
Who's going to take it?
เซลฟี่เนาะ
Yeah, I'm taking a selfie.
ประมาณ10,000
สงสัยทัวร์จบแล้วว่าแก ดูเขาเดินกลับไปที่เดิมนะฮะ
ทั้งหมด 90 นาทีนะครับ เจอกัน 10 โมง เสร็จ 11 โมงครึ่ง
เป็นบริเวณตึกที่เรามาเมื่อเช้านะครับ ฟ้าสว่างแล้ว ตึกอิฐตรงนี้นะครับ เรียกว่า Market Hall นะครับ เมื่อวานก็มีเข้าไปเรียนในนี้ด้วย ตึกนี้นะครับเป็นตึก Art and Cultural Building นะครับ น้องไกด์เขาบอกว่ามีโรงละครแล้วก็มีละครเล่นบนตึกนี้ด้วยนี่ก็คือตึกที่อาจจะแบบว่าเข้าไปในเฟรมแล้วบางส่วนเนี่ย แต่ว่าให้ดูอีกที
The second part, the second floor is called Rowley. It's a recreational library.
ตึกนี้เป็น Student Pavilion นะครับเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยจะมี Recreational Library หมายถึงว่าเป็นห้องสมุดที่ไม่ได้เอาไว้อ่านหนังสือ แต่ว่าเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ให้นักเรียนมา relax ตรงนี้ครับผม ข้างล่างก็จะมีพวกแบบร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปรวมสุดท้ายก่อนที่จะจากกันนะครับทุกคนครับ
Okay, no problem.
And this is my lunch. We have kind of chicken and rice and coffee from what is called the general store at the university. And I'm gonna eat right now. So thank you for watching. See you in the next video. Bye bye. สรุปข้าวเย็นเกินไปนะครับ เลยต้องเอามาเวฟแต่ว่าที่นี่เขามีไมโครเวฟให้ใช้
ใครต้องใช้ IELTS แต่พื้นน้อยหรือพื้นไม่ค่อยมีเลยแนะนำแพ็กเกจ IELTS Ready for Beginners เรียนตั้งแต่พื้นฐานง่ายๆ ภาษาอังกฤษระดับกลางแล้วก็ติวสอบ ทัก LINE แอดไปได้เลยนะครับ